ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาอยู่กับมังงะฮานาโกะคุงตอนที่ แปดสิบเจ็ด กันแล้วค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ จะไม่ได้มีแค่มังงะฮานาโกะคุงเท่านั้นค่ะ แต่ว่าจะมีผลโหวตด้วยนะคะสำหรับผลโหวตที่หนึ่งนะคะ เป็นผลโหวตของตัวละครที่คุณจะนำไปทะเลทรายด้วยนั่นเอง ซึ่งผลโหวตอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ฮานาโกะคุงนะคะโดยที่ตัวของโคคุงเนี่ยเป็นอันดับที่สองสำหรับผลโหวตว่าใครจะมีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นก็คืออาคาเนะอาวิจังนั่นเอง และในอนาคตผลโหวตของคนที่ดูเหมือนว่าจะมีทักษะในการขับรถที่ดีที่สุดนั่นก็คือตัวของโคคุงนั่นเองค่ะ ผลโหวตของคนที่ดูจะเก่งเรื่องการพนันก็คือมินาโมโตะเทรุนั่นเองสำหรับผลโหวตของคนที่น่าจะได้แต่งงานอย่างมีความสุข ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากยาชิโร่เนเน่จัง คู่ที่ใครหลายๆคนอยากเห็นมาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน ก็คือคู่ของฮานาโกะคุงกับซึคาสะนั่นเอง และคู่ที่ใครหลายคนอยากจะเห็นไปออกเดทด้วยกัน นั่นก็คือคู่ของยาชิโร่กับฮานาโกะคุงนั่นเอง เอาล่ะก็จบของผลโหวตไปแล้วนะคะ ก็เข้าเนื้อเรื่องกันเลยละกันนะ ถ้าใครหลายคนสงสัยว่าเออทำไมไม่ใส่รูป เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ไม่รอช้าไปเริ่มฟังกันเลยค่ะ เริ่มตอนมาที่ตัวของโคคุงที่เข้ามากันตัวของเทรุในการทำร้ายตัวของฮานาโกะและได้บอกให้ตัวของยาชิโร่พาตัวของฮานาโกะหนีไป แต่ซึ่งแน่นอนนั่นไม่สามารถหยุดตัวของเทรุได้หรอก ตัวของเทรุนั้นได้รีบวิ่งตามตัวของฮานาโกะไป คือเรียกว่าออกมาจากรถไฟคือแบบกระโดดออกมาเลยล่ะ และตัวของเขาเนี่ยก็กำลังพยายามเอาดาบเนี่ยฟาดไปที่ตัวของฮานาโกะ แต่แล้วเนี่ยตัวของเทรุก็ต้องเบนดาบไปด้านหลังซะก่อน เพราะว่าตัวของโคคุงเนี่ยเข้ามาโจมตีตัวของเทรุนั่นเอง ตัวของเทรุก็เลยต้องใช้ดาบของตัวเองสกัดกั้นการโจมตีของโคแทนที่จะทำร้ายตัวของฮานาโกะคุงแทน ผมไม่ปล่อยให้พี่ทำแบบนั้นหรอก ตัวของโคพูด และตัวของเทรุเนี่ยก็เลยได้ออกแรงฟันดาบลงไป แต่ว่าตัวของโคเนี่ยก็หลบทัน ได้ทำการตีลังกากลับมาโจมตีตัวของเทรุอีกครั้งหนึ่ง ตัวของโคได้ใช้คาถาอัศนีของตัวเองตีไปที่เทรุ แต่ก็ดูเหมือนว่าเทรุเนี่ยจะสามารถใช้ดาบอัศนีป้องกันการโจมตีของโคได้อย่างง่ายดาย ตัวของเทรุที่ทำหน้าเบื่อหน่ายได้พูดออกมาว่า รู้ไหมว่านี่น่ะไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงหรอกนะ ตอนฉันบอกให้นายน่ะตามคุณยาชิโร่ไปน่ะ แต่ว่าฉันเองก็แน่ใจว่านายน่ะก็คงรู้ว่าฉันหมายความว่ายังไง โค ตัวของโคที่กำลังหอบเหนื่อยอยู่เนี่ยก็เลยได้ตอบมาว่า มันไม่ใช่ว่าผมอยู่ข้างฮานาโกะหรืออะไรหรอกนะ แต่โคได้พางคิดไปถึงตอนที่ตัวเองเนี่ยได้สัญญากับตัวของยาชิโร่ว่าจะช่วยตัวของยาชิโร่แล้วโคคุงเนี่ยก็พูดต่อด้วยแววตาที่ยิ้มล่าว่า ผมน่ะอยู่ฝั่งของรุ่นพี่ยังไงล่ะ ผมน่ะสัญญากับเธอเอาไว้แล้ว ตัวของเทรุที่แบบนั้นเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็ยิ้ม แล้วก็พูดต่อมาว่า ฝั่งของรุ่นพี่งั้นเหรอ ฝั่งของรุ่นพี่อย่างนั้นน่ะเหรอ เทรุพูดพร้อมกับเอามือกุมหน้า ราวกับกำลังเพลียใจกับสิ่งที่โคคุงพูดอยู่ ก่อนจะพูดต่อไปอีกว่า เลิกทำตัวเป็นฮีโร่สักทีเถอะโค คำพูดของเทรุทำให้โคตกใจตาเบิกกว้างฮะก่อนที่ได้ยินคำพูดของเทรุต่อไปอีกว่าฉันไม่คิดอยู่แล้วล่ะว่านายน่ะจะมีประโยชน์ในที่แบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายน่ะเข้ามากันไว้จริงๆถ้าฉันรู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นน่ะฉันคงไม่เอานายมาด้วยหรอกนายน่ะควรจะอยู่ที่บ้านและรอทำกับข้าวให้พวกเรานายน่ะคงมีประโยชน์กว่านี้ถ้าอยู่ในห้องครัวโคคุงถึงกับอึ้งในคำพูดของเทรุพร้อมกับตอบไปว่าอะอะอะไรน่ะเป็นเป็นฮีโร่งั้นเหรอผมเออไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อยผมนะเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผีทีไรอะพี่ก็แปลกอะแปลกมากๆเลยนะพี่เทรุมันไม่ถูกหรอกนะที่พี่จะคิดว่าผีทุกผีน่ะจะเป็นผีที่ไม่ดีน่ะอย่างนั้นเหรอแปลกอย่างนั้นเหรอเทรุได้พูดขัดคำพูดของโคคุงอ่าบางทีฉันอาจจะไม่ปกติฉันก็สงสัยนะว่านายน่ะมองฉันเป็นพวกตัวร้ายอะไรแบบนั้นหรือเปล่าแต่ในฐานะของนักปราบผีนั่นเป็นสิ่งที่ฉันควรจะเป็นฉันไม่สามารถเป็นคนปกติได้หรอกทำไมนายถึงไม่เข้าใจเรื่องแบบนั้นเลยล่ะเทรุพูดด้วยสีหน้าที่คมเครือใบหน้าของเขาในตอนนี้เหมือนจะมีทั้งความโกรธความหงุดหงิดและมีความเศร้าสร้อยปนอยู่ด้วยในขณะที่ตัวของโคคุงได้ทำหน้าขึงขังและตอบมาโดยทันทีว่าแล้วผมจะรู้เรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะคนที่พยายามผลักผมออกมาจากเรื่องแบบนี้มันก็คือตัวของพี่เองไม่ใช่หรอพี่เทรุพี่มักจะบอกผมอยู่เสมอว่ามันอันตรายไม่ต้องเข้ามาหรอกหรือไม่ก็บอกผมว่าให้ทำงานบ้านไปซะพร้อมกับที่ภาพได้ฉายรูปตัวของเทรุตอนเป็นเด็กกับตัวของโคคุงตอนเป็นเด็กภาพที่ตัวของเทรุเนี่ยกำลังจะออกไปด้านนอกแต่ว่าตัวของโคคุงเนี่ยก็อยู่ในบ้านภาพที่เทรุเนี่ยได้ยิ้มแล้วก็ลูบหัวตัวของโคคุงพร้อมกับคำพูดของโคคุงต่อไปว่ามันไม่ใช่ว่าผมมาเกลียดการทำอะไรแบบนั้นหรอกนะผมไม่ได้เกลียดมันเลยแต่ว่าผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะพร้อมกับภาพได้ฉายไปที่ตัวของโคคุงที่กำลังทำงานบ้านอยู่และหันหน้าออกไปนอกหน้าต่างเห็นตัวของเทรุที่กำลังคุยกับนักปราบผีคนอื่นๆอยู่พี่น่ะเด็กกว่าผมมากตอนที่พี่ถูกเชื่อใจให้สังหารพวกผีพวกนั้นทุกคนก็ต่างพึ่งพี่กันทั้งนั้นแต่ทั้งหมดที่ผมทำได้มันก็แค่แทนที่แม่ที่บ้านเท่านั้นโคคุงก็ตะโกนออกมาอย่างสุดชีวิตว่าทำไมล่ะทำไมมีแต่ผมแต่ยังไม่ทันที่ตัวของโคคุงจะได้พูดจบประโยคตัวของเทรุก็ได้ใช้ดาบอัศนีปัดอาวุธของโคคุงออกไปจากมือของโคคุงเสียก่อนตัวของโคคุงที่ตกใจก็พยายามจะตามคาถาอัศนีของตัวเองที่กระเด็นออกไปแต่ทว่ามีมือหนึ่งจับข้อแขนของเขาเอาไว้เสียก่อนซึ่งนั่นก็คือมือของเทรุไม่เพียงเท่านั้นตัวของเทรุยังดันตัวของโคคุงกระแทกเข้ากับรถไฟต่างหากและเทรุก็ได้พูดมันเป็นเพราะว่านายน่ะอ่อนแอยังไงล่ะแม้มันจะเป็นแค่คำพูดสั้นๆของเทรุแต่ตัวของโคคุงนั้นกลับทำหน้าราวกับหัวใจของเขาได้แตกสลายไปแล้วและเทรุก็ได้พูดต่อไปว่าแต่ในบางครั้งฉันเองก็อิจฉาในความอ่อนแอของนายเหมือนกันและแล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาขัดการสนทนาของทั้งคู่ขึ้นซึ่งนั่นก็คือตัวของอาคาเนะคุงนั่นเองหยุดก่อนเลยนะนั่นพวกนายสองคนทำอะไรกันน่ะตัวของอาคาเนะคุงที่จับมือตัวของอาวีจังวิ่งมาด้วยกันเห็นท่าไม่ดีก็ทักขึ้นหลังจากนั้นก็ดูเหมือนจะมีการคุยอะไรกันสักนิดหนึ่งพอผ่านไปเนี่ยตัวของทั้งโคคุงและเทรุเนี่ยก็หันหน้าตาออกจากกัน
แปลก
ราวกับว่าไม่อยากแบบมองหน้ากันซะงั้นก็คนมันงอนกันอยู่อะเนาะทำให้ตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยพูดอย่างเหนื่อยใจว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะต้องมาดูการทะเลาะกันของพี่น้องและตอนนี้ด้วยนะเอาละหยุดก่อนเลยทั้งสองคนเลยมีสติกันหน่อยสิแล้วทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นล่ะตัวของเทรุเนี่ยก็เลยได้ตอบไปว่าโคปล่อยให้ลำที่เจ็ดแล้วก็คุณยาชิโร่หนีไปน่ะอาคาเนะคุงก็เลยได้ตอบมาว่างั้นเหรอเออแต่พวกเราก็คิดว่าเรื่องแบบนี้อ่ะอาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไงกันฉันเข้าใจนะว่านายกำลังช็อกอยู่ที่อยู่ๆน้องชายสุดน่ารักของนายก็ตะคอกใส่นายอะไรแบบนั้นน่ะแต่ว่านายทำเกินไปแล้วอาคาเนะได้พูดพร้อมกับชี้หน้าตัวของเทรุซึ่งตัวของเทรุเนี่ยก็จะดูเหมือนจะแบบเมินเฉยหันหน้าไปทางอื่นซะงั้นก่อนที่ตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยจะหันไปคุยกับโคว่าเออส่วนเออรุ่นน้องมินาโมโตะเออฉันจะพูดว่ายังไงดีล่ะเออเชิดหน้าเอาไว้แล้วกันนะอาคาเนะคุงพูดแบบนั้นเพราะว่าตัวของโคคุงเนี่ยกำลังจะร้องไห้แล้วค่ะในขณะนี้ซึ่งตัวของโคคุงเนี่ยก็ได้ตอบมาว่าผมเนี่ยไม่เป็นไรสักหน่อยแต่ตัวของเขาเนี่ยก็สั่นด้วยแบบประมาณจะอยากจะร้องไห้แล้วอะตัวของอาคาเนะคุงเนี่ยก็เลยพูดต่อไปอีกว่าเอาล่ะเอาล่ะพวกนายสองคนจะไปต่อเรื่องนี้กันก็ไปต่อกันตอนเรากลับบ้านละกันนะตอนนี้เนี่ยเราต้องมาตัดสินกันก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้ดีหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเฮรุเนี่ยก็ดูเหมือนจะไปคุยกับตัวของอาคาเนะโดยมีตัวของโคคุงที่กำลังมองแผ่นหลังของตัวของเทรุเอาไว้และเขาก็ก้มหน้าลงพร้อมกับคิดว่าให้ตายสิฉันไม่เคยขอให้เขา มาปกป้องฉันสักหน่อยพร้อมกับที่ตัวของโคคุงเนี่ยได้ก้าวเท้าออกไปด้านหน้าแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีหมอกอะไรสักอย่างเนี่ยเข้ามาคุมตัวของโคคุงเอาไว้โคตัวของเทรุที่หันหลังไปหันเห็นน้องชายของตัวเองกำลังถูกหมอกประหลาดปกคลุมอยู่ก็เลยได้ตะโกนชื่อน้องชายของตัวเองดังลั่นพร้อมกับเข้าไปรีบคว้าน้องชายของตัวเองและรีบผลักน้องชายของตัวเองออกไปจากหมอกอันนั้นทันทีและในขณะนั้นเองก็มีเหมือนของแหลมคมเข้ามาฟาดฟันที่หลังของเทรุซึ่งคนที่ฟาดฟันตัวของเทรุจนเลือดกระฉูดก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอ้ฉันเห็นที่นี่มันกำลังหยุดและถูกทำลายฉันก็เลยมาดูสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พอเห็นหน้าของพวกนายเนี่ยมันก็ดูคุ้นๆแปลกๆนะอ่าฉันจำได้แล้วพวกนายก็คงเป็นหนึ่งในลูกหลานของตระกูลมินาโมโตะสินะซึ่งคนที่ทำร้ายเทรุและพูดคำพูดดังกล่าวออกมาก็คือสิ่งลี้ลับลำดับที่หกนั่นเองซึ่งในตอนนี้หน้าของเขาดูเลือดเย็นมากพร้อมกับหน้าของเขาที่เปื้อนเลือดของเทรุซึ่งในขณะเดียวกันในตอนนี้ตัวของโคคุงก็ดูจะตกใจเป็นอย่างมากหน้าของเขาแสดงถึงความถอดสีและความตกใจอย่างเหลือล้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นและนั่นก็เป็นอันจบมังงะตอนนี้ไปนะคะเอาจริงๆนะตอนนี้คือตอนที่เราแบบชอบมากๆเลยจริงๆเราก็ชอบทุกตอนแหละคือในตอนนี้มันจะมีการคุยกันระหว่างโคคุงกับตัวของเทรุเหมือนในตอนนี้เทรุไม่ได้คุยในฐานะของแบบเออน้องชายหรือคนที่เด็กกว่าตัวเองแต่อารมณ์เหมือนคุยในสิ่งที่ตัวเองคิดออกไปแบบตรงๆเลย ซึ่งในหลายๆครั้งเราก็คิดว่าเออมันก็น่าจะดีกว่านะที่เทรุจะพูดแบบสิ่งที่ตัวเองคิดไปอ่ะก็ดูจากนิสัยของเทรุแล้วดูเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าด้านในอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ใช่ไหมแต่พอเขาได้พูดในสิ่งที่เขาคิดจริงๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครของเทรุอ่ะไม่ใช่ตัวละครที่แบบเออดูยิ้มแย้มเสมออยู่ตลอดเวลาหรือว่า perfect แบบนั้นอ่ะแต่มันเป็นตัวละครที่ดูเหมือนแบบเป็นคนจริงๆที่ก็มีจิตใจแล้วก็ความรู้สึกเหมือนตัวของมนุษย์ทั่วๆไปนั่นแหละ แล้วก็ชอบตอนนี้อีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเหมือนเทรุอ่ะจะอิจฉาในความเป็นโคใช่ไหมตัวของโคเนี่ยก็จะอิจฉาในความเป็นเทรุ มันเหมือนจะแสดงถึงแบบโลกของความจริงเวลาเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเรามักจะไม่เห็นสิ่งที่เรามีแต่เรามักจะเห็นสิ่งที่คนอื่นมีอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรามองว่าในตอนนี้เนี่ยคนเขียนเขาแบบว่าสะท้อนออกมาได้อย่างดีมากเลยนะ แล้วก็ฉากที่ชอบที่สุดก็คือตอนที่ตัวของเทรุเข้าไปแบบผลักตัวของโคคุงออกนี่แหละ มันดูแบบแสดงให้ถึงความรักแบบที่พี่ชายมีต่อให้น้องชายประมาณแบบว่าต่อให้จะโกรธกันแค่ไหนอะแต่น้องชายนะฉันก็แบบต้องปกป้องอะไรเงี้ยด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรบางอย่างอะเอาตามตรงนะมันเท่มากเลยอะซาบซึ้งในความรักน้องของเทรุและสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังจนจบถึงตอนนี้เลยค่ะ